และในช่วงสาระน่ารู้ครับวันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตนะครับข่าวคราวที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ครับใครที่ได้ชมนะครับช่วงนี้รับรองเลยครับว่าคุณจะไม่ตกข่าวไม่ตกเทรนด์แน่นอนครับ
สยาม Amazing Park เตรียมเปิดบางกอกเวิลด์แลนด์มาร์คใหม่เมืองกรุงพฤศจิกายนนี้ ตั้งเป้าผงาดแหล่งท่องเที่ยวแถวหน้าเอเชีย กลุ่มบริษัทสยามพาร์คซิตี้นำโดยดรชัยวัฒน์เหลืองอมรเลิศ ประธานที่ปรึกษา ผู้ดำเนินธุรกิจสยาม Amazing Park สวนน้ำสวนน้ำชั้นนำของประเทศไทย แถลงข่าวความคืบหน้าโครงการบางกอกเวิลด์ส่วนขยายด้านหน้าบนพื้นที่ 70 ไร่ ติดถนนสวนสยาม ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแห่งใหม่ ที่สามารถเพลิดเพลินกับสวนน้ำสวนสนุก และยังได้สัมผัสกับสถาปัตยกรรมงดงามของเมืองบางกอกในวันวาน ศิลปะวัฒนธรรมวิถีไทย และสินค้าวิสาหกิจชุมชนเกรดพรีเมียมจากทั่วประเทศ เตรียมเปิดอย่างเป็นทางการ 22 พฤศจิกายนนี้ พร้อมฉลองโอกาสมหามงคล กรุงรัตนโกสินทร์ครบ 240 ปี และร่วมเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา โดยจะเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 10 นาฬิกา สวนน้ำจะเปิดบริการถึง 17 นาฬิกา ในขณะที่สวนสนุกจะขยายเวลาให้บริการในช่วงกลางคืนถึง 21 นาฬิกา ในราคาบัตรปกติ และบางกอกเวิลด์จะเปิดให้บริการโดยไม่มีค่าผ่านประตู ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา คาดการณ์ว่าจะสามารถเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวได้ไม่น้อยกว่าปีละ 5 ล้านคน พร้อมกันนี้โครงการบางกอกเวิลด์ยังได้เปิดตัวพันธมิตรจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ที่มีโครงการสนับสนุนส่งเสริมยุทธศาสตร์ชาติ ทั้งด้าน SME สตรีทฟู้ดรวมถึงการท่องเที่ยวระดับประเทศ นับเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญที่หน่วยงานทั้งภาครัฐ เอกชน และภาคประชาชน จะมีส่วนร่วมในการส่งเสริมฟื้นฟูเศรษฐกิจในระดับฐานรากของชุมชนทั่วประเทศอย่างยั่งยืน ผ่านโครงการบางกอกเวิลด์ผู้ประกอบการร้านค้า หรือประชาชนที่สนใจ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับบางกอกเวิลด์สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่โทร 061 823 7688 หรือ LINE ID 061 823 7688 พร้อมติดตามข่าวสารผ่านช่องทางบางกอกเวิลด์ได้ทั้ง Facebook Instagram และ Line @BangkokWorld
วันนี้ต้องขอขอบคุณ ปลัดกรุงเทพมหานคร และสื่อมวลชนนะฮะหน่วยงานต่างๆภาครัฐและเอกชน ได้การสนับสนุนบางกอกเวิลด์ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานคร การสร้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกรุงเทพเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะว่าผมพยายามที่จะใช้แลนด์มาร์คให้มันใกล้เคียงที่สุด ให้คนต่างประเทศได้ทราบ เราเป็นที่ สำหรับ ประชาชนชาวไทยรับมาถ่ายรูป จะมาซื้อของที่ระลึก หรือมาทานอาหาร ใครๆว่าสวนสยามเนี่ยอาหารไม่อร่อยนะตอนนี้ผมใช้เชฟมือหนึ่งของโลก เข้ามาพัฒนาอาหาร ให้มัน มีรสชาติ ที่สามารถชิมได้ลองได้ แล้วก็ เราพัฒนาเรื่องของสวนน้ำสวนสนุกเนี่ยให้ทันสมัย แล้วก็ตอบแทนบุญคุณของผู้ที่เคยมาใช้สวนสยามเดิม ที่มาบางครั้งก็อาจจะไม่เคย สมบูรณ์แบบหรือมาถึงบางทีก็ทานอาหารแล้วไม่ถูกปาก หรือมาเที่ยวแล้วยังไม่ใช้บริการไม่ถูกใจ วันนี้เรามีการพัฒนาสวนสยามสวนน้ำสวนสนุก ให้อยู่เข้าอินเตอร์ให้ได้ แล้วก็เอาบางกอกเวิลด์เนี่ย เป็นแกนนำ เพราะฉะนั้นแล้วขอประชาชน ไว้ใจได้แล้วเที่ยวบางกอกเวิลด์ฟรี แล้วยังได้เที่ยวสวนน้ำสวนสนุก ในราคาพิเศษอีกด้วย
โครงการบางกอกเวิลด์นะครับเป็นส่วนต่อขยายของสวนน้ำสวนสนุกนะครับซึ่งบางกอกเวิลด์จะเป็นโลกที่ 6 ในทั้งหมด 6 โลกของเรานะครับก็จะอยู่ด้านหน้าของโครงการนะครับที่นี่ก็ จะเป็นแหล่งรวบรวมสินค้าจากทั่วทุกที่ของประเทศนะครับและยังมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับก็ยังไงในโอกาสนี้ผมอยากจะฝากประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับว่าท่านไหนที่มีสินค้ามีบริการที่ Amazing อยากมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับโครงการเรายินดีเลยนะครับ ก็อยากจะขอโอกาสนี้ฝากไว้กับสื่อมวลชนทุกท่านด้วยครับช่วยกระจายข่าวกันด้วยว่าอยากให้ที่เนี่ยเป็นเหมือนที่สุดของกรุงเทพมหานครโครงการบางกอกเวิลด์นะครับมีกำหนดเปิดวันที่ 22 พฤศจิกายนนะครับ 2565 สิ้นปีนี้นะครับในวันนี้นะครับเราได้รับการตอบรับที่ดีนะครับจากพันธมิตรที่แถลงข่าวไปเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็เราเองนะครับตั้งเป้าหมายไว้ว่านักท่องเที่ยวเนี่ย ผู้มาเยี่ยมชมทั้งสยาม Amazing Park เนี่ยก็ตั้งเป้าไว้ว่า 5 ล้านคนต่อปีนะครับคิดว่าในช่วงสิ้นปีนี้แล้วตรงกับวันเปิดที่เราเปิดสิ้นปีนี้พอดีก็คาดหวังนักท่องเที่ยวให้กลับมาใช้บริการแล้วก็เราจะมีกิจกรรมต่างๆซึ่งเดี๋ยวต้องรอชมกันวันที่ 22 นี้เดี๋ยวจะเปิดตัวนะครับฝากถึงพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับแล้วก็รวมถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยนะครับก็ท่านไหนที่เคยมาสวนสยามเมื่ออดีตแล้วปัจจุบันสวนสยามมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงหลายๆด้านนะครับแล้วก็มีความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยวทุกท่านให้กลับมาใช้บริการอีกครั้งเราเองเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ ครบครันจริงๆนะครับทั้งสวนน้ำสวนสนุกระดับโลกแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวด้านหน้านะครับให้ทุกท่านได้มาเดินเล่นถ่ายรูปชมสินค้ามีกิจกรรมแบบไทยๆด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ